สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องของโมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่นะครับหรือ Area Moment of Inertia นะครับซึ่งเราจะเรียนกันอยู่ สาม หัวข้อนะครับก็คือบทนำคำนิยาม แล้วก็พื้นที่ประกอบด้วยพื้นที่ย่อยหลายพื้นที่นะครับ Composite Area นะครับซึ่งในคาบนี้นะครับเราจะพูดถึงบทนำและคำนิยามก่อนนะครับและ คาบหน้าเราจะพูดถึงพื้นที่ที่ประกอบด้วยพื้นที่ย่อยหลายพื้นที่นะครับ อ่าเรามาเริ่มกันที่บทนำก่อนนะครับ เมื่อมีแรงกระจายใดๆกระทำบนพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าเป็น fluid เราจะเรียกว่าความดันนะครับ ของไหลเราจะเรียกว่าความดัน นะครับ ถ้าเป็นของแข็งหรือ solid เนี่ยเราจะเรียกว่าความเค้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องหาโมเมนต์รอบแกนที่เกิดจากแรงกระจาย นะครับ พิจารณารูปนี้นะครับ เรามีพื้นที่รับแรงคือ A B C D นะครับ เราจะหา โมเมนต์ของแรงกระจายเนี่ยรอบแกน เอ บี นะครับ เราจะได้ว่าค่าความดันนะครับที่เราเรียนกันในคาบที่แล้วเนี่ยค่าความดันเนี่ยจะแปรผันตามความลึกนะครับจะแปรผันตามระยะ y นะครับ ซึ่งก็คือ P เท่ากับ เค วาย นะครับ แปรผันตรงกัน โมเมนต์ของแรงที่เกิดจาก การกระทำบนพื้นที่เล็กๆ ดี เอ นี่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ดี เอ็ม นะครับ เท่ากับ y คูณกับ ดี เอฟ นะครับ ดี เอฟ ก็คือแรงที่กระทำในพื้นที่ ดี เอ นะครับ ซึ่ง ดี เอฟ ตัวนี้นะครับก็เท่ากับ พี ดี เอ นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเท่ากับ y คูณ p คูณ ดี เอ นะครับ แล้วก็ p ตัวนี้นะครับ มันก็จะแปรผันตรงกับ เค วาย ใช่ไหมครับ มันก็คือ p เท่ากับ เค วาย เราก็จะได้ว่า โมเมนต์เล็กๆ dm d moment ตัวนี้นะครับ เท่ากับ ky กำลังสอง dA นะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์รวมของแรงกระจายตัวนี้ก็จะเท่ากับ k integrate y กำลังสอง dA นะครับ เราเรียก integrate y กำลังสอง dA เนี่ยว่า moment of inertia หรือ second moment of the area นะครับ ซึ่ง the first นะครับ first moment เนี่ยก็คือ integrate y dA นะครับ ตัวนี้จะใช้ในการหา centroid นะครับ แล้วก็ second moment เนี่ยก็คือ integrate y กำลังสอง dA นะครับ อันนี้จะได้โมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโมเมนต์ของความเฉื่อย นะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับเป็นคานนะครับ สมมติว่าเป็นคานเนี่ยจะรับแรง โมเมนต์ดัดนะครับ โมเมนต์ดัดนะครับ ซึ่งไอ้โมเมนต์ดัดตัวนี้เราก็สามารถหาโมเมนต์ความเฉื่อยได้นะครับ ก็คือพิจารณาคาน หน้าตัด ตามรูปนี้นะครับ ค่าความเค้นบนพื้นที่หน้าตัดเนี่ยจะเป็นศูนย์ที่กึ่งกลางคานนะครับ ก็คือที่เอ่อ โอ โอ แกน โอ โอ ตัวนี้นะครับ แกน โอ โอ ตัวนี้นะครับ และค่าความเค้นเนี่ยจะแปรผันนะครับ แปรผันตามระยะ y นะครับ ค่าความเค้นจะเป็นโปรไฟล์สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แปรผันตามระยะ y นะครับ ก็คือซิกมาเนี่ยเท่ากับค่าความเค้นคือซิกมานะครับ เท่ากับ ky นะครับ เราก็ได้โมเมนต์กระทำนะครับที่พื้นที่เล็กๆ ดี เอ เนี่ยเท่ากับ y ซิกมาคูณ ดี เอ นะครับ ซึ่งนั่นก็จะเท่ากับถ้าซิกมาเท่ากับ ky ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเท่ากับ ky กำลังสอง ดี เอ นะครับ ดังนั้นโมเมนต์รวมนะครับ โมเมนต์รวมก็จะเท่ากับ k integrate y กำลังสอง ดี เอ นะครับ ซึ่งค่า k เนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่ใดๆนะครับ ค่าคงที่ใดๆนะต่อมานะครับคำนิยามอันที่สองก็คือ rectangular แล้วก็ polar moment of inertia นะครับ อันนี้ก็คือ moment of inertia ที่นิยามตามพิกัดแกนต่างๆนะครับอ่ะเรามาพิจารณาอันแรกก่อนก็คือ rectangular moment of inertia นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราพิจารณาพื้นที่ A ใดๆนะครับ ซึ่ง moment of inertia รอบแกน x นะครับ ก็คือ ix เนี่ยจะเท่ากับ integrate y กำลังสอง dA นะครับ Area moment of inertia ของรอบแกน y นะครับ ก็เท่ากับ iy เท่ากับ integrate x กำลังสอง dA นะครับ ซึ่งใน ix กับ iy เนี่ยเราเรียกว่า rectangular moment of inertia นะครับ แล้วก็โมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่ A เนี่ยรอบจุด O นะครับ หรือรอบแกน Z เนี่ยจะเท่ากับ integrate r กำลังสองนะครับ dA นะครับ r คืออะไร r ก็คือ r เท่ากับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองใช่ไหมครับอันนี้เราจะเรียก iz เนี่ยว่า polar moment of inertia นะครับ โอเค inertia ทั้งทั้งสามอันเนี่ยเราจะได้ว่า iz เนี่ยเท่ากับ ix บวกกับ iy นะครับ เนื่องจากความสัมพันธ์ของ r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับอ่าข้อสังเกตนะครับโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยจะมีค่าเป็นบวกเสมอนะครับ แล้วก็หน่วยของโมเมนต์ความเฉื่อยเนี่ยจะเป็นหน่วยของความยาวกำลังสี่นะครับ เช่นเมตรกำลังสี่นะครับมิลลิเมตรกำลังสี่นะครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของรัศมีไจเรชันนะครับ radius of gyration นะครับ เราพิจารณารูป A นะครับ พิจารณารูป A ตัวรูปนี้มีพื้นที่ A นะครับ รูป A เล็กนะครับ มีพื้นที่ A นะครับ ที่มีโมเมนต์ความเฉื่อยเท่ากับ ix iy แล้วก็ iz นะครับนะพิจารณารูป B นะครับ เป็นแถบความยาวขนานกับแกน x นะครับ มีพื้นที่เท่ากับ A นะครับ และมี ix เนี่ยเท่ากับรูป A นะครับ ix เท่ากับรูป A นะครับนะ พิจารณารูป B นะครับเราให้ kx เนี่ยคือระยะห่างของพื้นที่ A ไปยังแกนหมุน x นะครับเราได้ว่า ix ตัวนี้เท่ากับ integrate y กำลังสอง dA นะครับ y กำลังสอง dA ซึ่งก็เท่ากับ kx กำลังสองนะครับ kx กำลังสองคูณ a นะครับเราเรียก kx ตัวนี้ว่ารัศมี gyration ของพื้นที่บนแกน x นะครับซึ่ง kx ตัวนี้เท่ากับ square root ix หารด้วย a นะครับในทำนองเดียวกัน moment of inertia รอบแกน y นะครับ iy ก็เท่ากับ ky กำลังสองคูณด้วย a นะครับซึ่ง ky เนี่ยเท่ากับ square root iy ส่วน a นะครับ iz ก็เหมือนกันนะครับ iz ก็เหมือนกันก็คือ iz เนี่ยเท่ากับ r กำลังสอง a ใช่ไหมครับ kz เนี่ยก็คือ square root iz ส่วน a นะครับโอเคความหมายของรัศมี gyration นะครับก็คือการแสดงค่าของการกระจายตัวของพื้นที่รอบแกนนั้นๆนะครับถ้าเกิดสมมาตรนะครับรัศมี gyration ก็จะเป็นศูนย์นะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการย้ายแกนนะครับเป็นเรื่องของการย้ายแกนก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งแกนหมุนเราตั้งแกนอยู่ตรงไหนนะครับขึ้นอยู่กับระยะห่างของแกนหมุนนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเราจะใช้จุด centroid นะครับเป็นจุดกำเนิดนะครับเป็นจุดกำเนิดเป็นจุด origin ของการหาโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะได้ ix bar iy bar iz bar นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการหาค่า i รอบแกนขนานอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่แกนขนานที่จุดกำเนิดอยู่ที่จุด centroid เนี่ยเราจะใช้หลักการย้ายแกนนะครับอ่ะเราพิจารณาพิจารณานะครับพิจารณารูป A นะครับรูปนี้นะครับมีพื้นที่ A นะครับมีจุด centroid อยู่ที่จุด C นะครับแกนที่จุด centroid เนี่ยคือ x ศูนย์กับ y ศูนย์นะครับระยะห่างของพื้นที่ ดี เอ เนี่ยนะครับระยะห่างของพื้นที่ ดี เอ ห่างจากแกน x เท่ากับ y ศูนย์นะครับห่างจากแกน x เท่ากับเออห่างจากแกน y เท่ากับ x ศูนย์นะครับและคราวนี้นะครับเราต้องการหานะครับเราต้องการหา area moment of inertia นะครับรอบแกน x กับแกน y ใดๆนะครับซึ่งแกน x กับแกน y เนี่ยนะครับแกน x เนี่ยมีระยะห่างจากแกน x ศูนย์เท่ากับ dx นะครับแกน y มีระยะห่างจากแกน y ศูนย์เท่ากับ dy นะครับแล้วก็จุด C ซึ่งเป็นจุด origin ของ x ศูนย์ y ศูนย์นะครับมีระยะห่างจากมีระยะกระจัดนะครับจาก x กับ y จุด origin ของ x กับ y เท่ากับ d นะครับเรามาพิจารณานะครับพื้นที่ A เนี่ยมี โมเมนต์ความเฉื่อยรอบแกน x นะครับเท่ากับ อินทิเกรต y บวก dx กำลังสองนะครับ dA นะครับ ซึ่งเรากระจายได้ว่า ตัวนี้ถ้าเราอินทิเกรตนะครับอินทิเกรตออกมาเราได้ได้ว่าอินทิเกรต y ศูนย์กำลังสอง dA บวกสอง dx อินทิเกรต y ศูนย์ dA นะครับบวก d กำลังสอง x อินทิเกรต dA นะครับซึ่งมันจะมีอยู่สามเทอมนะครับเทอมแรกเนี่ยนะครับก็คือเทอมโมเมนต์ ความเฉื่อยที่จุด centroid นะครับเป็นเทอมโมเมนต์ความเฉื่อยที่จุด centroid เราเรียกว่า i bar นะครับ i bar x นะครับ เทอมที่สองเนี่ยเป็นศูนย์นะครับเพราะว่า อินทิเกรต y ศูนย์ dA เนี่ยจะเท่ากับ a y bar ศูนย์นะครับแล้วก็ y bar ศูนย์เนี่ยเท่ากับศูนย์ นะครับ นะเทอมสุดท้ายเนี่ยนะครับ dx กำลังสอง อินทิเกรต dA เนี่ยจะได้เท่ากับ dx กำลังสอง a นะครับดังนั้นสรุปแล้วนะครับถ้าเราต้องการย้ายแกนนะครับถ้าเราต้องการย้ายแกนไปหา inertia รอบแกนใดๆนะครับก็คือ ix เนี่ยจะเท่ากับ ix bar นะครับที่จุด centroid นะครับบวกกับ a dx กำลังสองนะครับเช่นกันกับ iy นะครับ iy เท่ากับ iy bar บวก a dy กำลังสองนะครับ iz ก็เหมือนกันนะครับเท่ากับ iz bar บวก a d กำลังสองนะครับ ความสัมพันธ์ข้างต้นเนี่ยเราเรียกว่า parallel axis theorem นะครับหลักการสำคัญของการย้ายแกนก็คือ ระบบแกนที่เราต้องการย้ายเนี่ยต้องขนานกับแกนที่จุด centroid นะครับแกนของ x bar ix bar กับ iy bar เนี่ยจะต้องเป็นแกนที่มีจุด origin อยู่ที่ centroid นะครับแล้วก็ค่าความสัมพันธ์ของรัศมี gyration เมื่อเราย้ายแกนไปแล้วเนี่ยจะเท่ากับ k กำลังสองเท่ากับ k bar กำลังสองก็คือรัศมี gyration ที่จุด centroid นะครับบวก d กำลังสองนะครับ ซึ่งค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่ลักษณะต่างๆที่เป็นรูปเรขาคณิต อย่างง่ายนะครับแสดงไว้ในตาราง ดี สาม นะครับซึ่ง ดี สาม เนี่ยเป็นตารางใน textbook ของ Merriam นะครับสามารถไปดูได้นะครับ โอเคสำหรับ การบรรยายในครั้งนี้นะครับก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัด ให้ทำนะครับ อยู่ด้วยกันสามข้อนะครับแล้วเดี๋ยวในคาบเรียนเราทำแบบฝึกหัดกันครับสำหรับคาบนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ